Reaction Vlog billkinpp ซีนหนึ่ง take หนึ่งมาแล้วกับ billkinpp ก็คือว่าอะไรไปถ่ายอะไรกัน
ไปถ่ายรูปเล่นกัน
ถ่ายรูปเล่นว่า feel แฟนอะไร
เออหรอเพื่อนเออ
เพื่อนถ่ายแบบ ใช่
ตกใจหมด
ว่าใคร
อะไร อะไร
โอเคก็คือทุกคนก็คือขอมาว่าอย่าลืมทำ vlog ไม่ลืมเพราะว่ายังไงก็ต้องทำ
ขอมา ไม่ลืมใช่แต่อาจจะมาช้าแค่นี้เอง
ยืนหนึ่ง billkinpp พร้อม
ไปใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไป
Subscribe กดแจ้งเตือนกันอย่างกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ
สวัสดีครับพีพีนะครับ
สวัสดีครับ billkin ครับ
เราได้
วันนี้นะครับเรามาถ่ายแฟชั่นเซตกันกับพี่จอร์จธาราวลิตนะครับเราอยู่ที่
ครับผม เราอยู่ที่ลาชาเปลนะครับผมก็เป็นสตูดิโอของพี่จอร์จนั่นเอง ปกติเราก็มีการไปถ่ายแฟชั่นเซ็ตกันเป็นปกติอยู่แล้วนะแต่หลายๆคนว่าเอ้ยจริงๆแล้วเบื้องหลังมันเป็นยังไง เราทำงานเนี่ยทำงานกันยังไง
ครับผม
วันนี้ก็เลยถือเป็นโอกาสดีที่เรามาทำงานกับพี่จอร์จซึ่ง
ถ่าย vlog เบื้องหลัง
เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของวงการถ่าย
วงการ
แฟชั่นนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าเราทำงานเป็นยังไงกันบ้าง
นึกว่ามาถ่าย placement
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยไป
วันนี้ก็จะใช่ งั้นเราไปดูกันดีกว่าครับ
ครับ โอเคเลย เขาถ่ายรูปเล่นกันจริงเหรอ
ก็ตอนนี้เรามาเริ่มแต่งหน้าลุคแรกกันนะครับก็เป็น natural look เนาะอันนี้จะเป็นอัน ที่ถอดเสื้อแรกเลยแล้วก็จะเป็นแบบงานผิวกรุบกรุบ
natural look ว้าว ผิวจริง อุ้ยพีพีแบบ
วันนี้เป็นลุค natural นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น natural ตลอด เพราะถ้าไม่ natural ก็คือเทาลอย แต่ว่าไม่เคย เพราะว่า natural ตลอดเนอะ
แก
พูดเก่ง
พูดเก่งพี่เพิร์ลเหรออุ้ย billkin หล่อมากเมื่อกี้
วันนี้เราอยู่กับพี่จอร์จธนาวาริศนะครับผม
สวัสดีครับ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 
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เราอยู่ที่ไหนครับพี่จอร์จ
น่ารัก
ลาชเปลครับเป็น
ลาชเปลนะครับ เป็นสตูดิโอของพี่จอร์จ
อ๋อสตูดิโอของเขาเอง
สตูดิโอแห่งใหม่ครับผมครับ
สวยมากเลยครับ เหมือนอยู่ในโบสถ์เลยนะครับ
อันนี้เป็นสไตล์ไหนครับ
หลายสไตล์ครับเป็นคนชอบหลายแบบก็เลย
หลายสไตล์
mix กันก็สร้างไว้รอต้อนรับน้องๆนี่แหละ
โอเคเลย
เสียดายฮะยังไม่มีใครจ้างเลยฮะ โอเคเดี๋ยวให้พี่จอร์จพาเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะถ่ายอะไรกันบ้างแนวไหนบ้างเนาะน่าจะแบบเป็นหลายๆ
ได้ครับ
mood มากกว่านะครับว่าเป็นยังไงเนาะ
ครับ
เป็นหลายๆ
ไปดูกัน
ครับ
พี่ลองหันนะ
โอ้
ดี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 ทั้งคู่ดีทั้งคู่
ยกากระดิ่งผิดบีดอ่ะ
billkin เปลี่ยนประมาณสัก 4-5 อารมณ์
โอ้ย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 ทำไมดูทำหน้า
เหม็นบ้างรักบ้าง
โอเคโอเค
เหม็น โอ้ย ไอจีแตกไม่หวั่น
อันนี้เป็นช็อตแรกของเราก็จะเป็นช็อตถ่ายรูปเป็นถอดเสื้อนะครับก็จะดูนูนๆหน่อยแต่ว่าก็จะไม่โป๊มากก็จะเห็นแค่นี้ครึ่
ครับ
งข้างบนนี้อย่างเดียวตัวเพลงพี่ก็ถอดเสื้อถ่ายรูปมาน่าจะบ่อยแล้วหลายทีแล้ว
ถ่ายรูปเป็นปะ ไปเองแล้วหนึ่ง
ถ้าดูใน Instagram แต่ว่าของ billkin ก็ยังไม่ค่อยเห็น
จริง ดุครับดุครับ
ที่ตั้งเยอะแยะเลยนะที่แบบกว้างขวางมากเลยก็องค์เก้าอี้โซ
ฉันก็ต้องใช้แสงอะไรที่มันพาดผ่านหน้าต่างบ้าง
ฟาเต็มเลยท่านี้ ในชีวิตจริงมีใครเขานอนกันท่านี้เสื้อก็ไม่ใส่เอาตัวไปคลุกกับพื้นกลิ้งไปกลิ้งมา
ห่วงหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยดีเนาะ โอ้โห แฟชั่นเซ็ตเวอร์หนาวแล้วหนึ่งเมื่อกี้ถอดเสื้ออยู่
โอ้โห หนาวมาก เออ
พีดีมากอ่ะ
เออ
โอ้โหไม่แพ้กันโอ้โห
ขยับนิ้วไปเรื่อยๆขยับนิ้วไปเรื่อยๆขมวดคิ้วหน่อยขมวดคิ้ว
เครียดเครียดเครียดเหมือนสอบไม่ได้เออเครียดเครียดงี้เฮ้ยแกดีอ่ะ
billkin จะใส่เฉพาะอันนี้ไม่เอาครับไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ครับ
ถอดเก่งแล้วคนนี้ถอดเก่ง
อยากได้นั่งหน้าแบบว่ายืนแล้วมันแบบ
ไม่มีใครบังคับเขาเลย
ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครบังคับเขาเลย บีบเองถ่ายเองอุ้ยดีเนาะ
ดีดี
หัวใจเห็นไหม
เอ
เฮ้
ความรัก
อ
ยนี่ค่ะ
ความ ชุดเด็กเนาะ
อะไร
เขาแบบปิกาจูได้ไหมปิกาจูเอ้ยขึ้นมา
แกชอบแบบชุดเหลือง
นี่ไงขึ้นมาเลย
ปิกาจู
เหลืองชมพูน่ารักจัง โอ้โหเออเออเออ
ครับผมอันนี้ก็มาลุคที่3แล้วนะครับก็
เออมีดาวป่ะอีก
ที่
เออ
ข้าง
จริงเรื่องการโพสท่าใช่ไหมครับว่าเราควรโพสยังไงอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันต้องมี
เออมีดาว อ่ะ
reference ก่อนว่าที่จริงเราต้องการที่จะให้ชุดนี้ออกมาแนวไหน
ถูก อืม
อย่างชุดเนี้ยชุดสีเหลืองเนี้ยพี่อยากได้ให้มันออกมาแนวแบบสดใสสดใสหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น inner ที่โพสอะไรเงี้ยก็จะมีความน่ารักน่ารักขี้เล่นนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
โอ้ยดี
แล้วก็ที่จริงมันต้องไป match กับ makeup ด้วยก็คืออย่างวันเนี้ยก็คือติดเป็น
เฮ้ยน่ารักอ่ะ Walk up like this
ตัวหัวใจแล้วก็อันนี้มาที่เป็น tattoo เบาๆอะไรเงี้ยครับก็มันได้หลากหลายมากเลยที่จริงการถ่ายรูปการโพสท่าอะไรเงี้ยครับ
เบาๆหนุ่มดอกไม้เหรอ
เอ้ ย
ลองมองตรงไปที่ตากล้องเราค่อยๆดมดมดม
อ่าค่อยๆดมดมโอ้ละมุนเวอร์
ยิ้มเลยยิ้มเลย
เฮ้ยมันหมู่เน็กมากเลยอ่ะ
แปลกใหม่ดีครับหมายถึงว่าเพิ่งได้ร่วมงานกับน้องครั้งแรกนะฮะก็ชอบ character ของน้องทั้งสองคนพีพีเขาจะลื่นไปเรื่อยของเขา
เขามี character ของเขาอะ
อืม
ทะลึ่งทะเลนกว่า billkin หน่อย billkin เหมือนจะมี2
เออ
character ซึ่งผมก็ชอบมากเวลานิ่งก็จะได้ look หนึ่งเวลายิ้มเขาก็จะสดใสมาก
อ่า มีนิ่ง เออ
หล่อโคตร
หล่อโคตร
ได้ยินเปล่าพี่จอร์จบอกหล่อโคตร
ขิง
ก็จริงๆสำหรับ trick สำหรับเวลาเราถ่ายภาพนิ่งที่มันเป็นแฟชั่นนะสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือ inner มันคือ attitude คือ
ครับครับ อาที
โอ้โห
ถ้าข้างในเราถูกอ่ะมันทุกอย่างที่มันออกมามันจะแบบ
โอ้โหโอ้โหโอ้
มันอะไร
ย
มีมุมที่เราไม่หล่อบ้างไหม
อะไรวะ อะไรของเขาเนี่ย
จริงๆผมกำลังหาคำตอบให้กับคำถามนี้มานานแล้วเหมือนกันแต่ว่า
หาคำตอบมีมุมที่ไม่หล่อบ้างไหม
ยากจังมัน ไม่เจอ
เกลียดอะ
อาดา
อ่าเคเลยเคเลย
อุ้ย
เฮ้ยน่ารักตัวเบาเหมือนปุยนุ่น
เออ
โอ้ย billkin น่ารักมากดูดิ อ้ายถ่ายรูปกับแฟนเหรอ
เออ เอายิ้มกันใหญ่ อุ้ย
ดีเนาะ
เดินได้เดินได้เดินไปแบกไปแบกไป
แบกไปแต่เขาว่าแบกไป
แบกไป
ช้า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 
เออนี่ก็รีบไง
โอ๊
ลงมาก่อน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 
ยจับนมดิ
<laughs>
แกล้งแกล้ง พีดีมาก
เรื่อยๆครับเรื่อยๆไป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 มา
ท่าอะไรของเขาเนี่ย
เออเออเออไหลไป
แต่ได้นะ
ไหลไปเรื่อยๆก่อน เออความสวนอังกฤษอะเนาะ
อะไรกันนะ
เกี่ยวก้อยกัน
น้องทานกาแฟมากี่แก้ว
ตาตึงไม่ไหว
สองแก้วเองพี่ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
ตาตึงไม่ไหวตาตึงไปรู้
นี่พี่ติดแท็กทัวร์แบบนี้ประมาณ3-4 งานแล้วอะ
อ๋อ
อ๋อที่เป็น
ทั้งตัว
ครับผมก็ลุคสุดท้ายเป็นติดเป็น tattoo เนาะแล้วด้านท่านด้านบนนูดใช่ปะใช่ครับก็ประมาณครั้งที่3ครั้งที่4ของพี่แล้วที่มีการติด tattoo แล้วก็ มีบางครั้งก็เป็น paint ด้วย
แปลว่าได้
โอ้ยเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวว่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
ตอนที่ฉันเห็นรูปเนี่ยฉันนึกว่าจีดากอน
เอาแล้ว เพลงขึ้นนะ อุ้ยโอ้โหปังไม่ไหว พีพีนี่โคตรเก่ง
จริงจริง
อ๋อ ดี อุ้ยปางขึ้น stage ปะ
วันนี้ผมก็พยายามเหมือนแบบใช้ lighting ของสถานที่เพื่อให้เกิดมุมมองใหม่ๆ ของน้องทั้งสองคน ส่วนที่อยากทำคืออยากให้น้องดูน่าค้นหา
ไม่มองกล้องบ้างไม่มองกล้องบ้างไม่มองใคร
ไม่มองอะไรเลย
ท่านี้ไหมฮะ
มึง โอ้ ถ้าเป็นเราทำดูที่หลังหัก
โอเคครับเราก็ถ่ายทำกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ได้ไปเดินทั่วเลยนะครับที่ลาชาเปลใช่ไหมครับข้างล่างข้างบนตรงสวนนะแล้วก็ได้เข้าไปในตึกที่จริงๆแล้วยังไม่เสร็จด้วยข้างบนเนี่ยสวยมากเลยได้รูปลงไปอีกหลายเดือนเลยครับ
โอ้แจ๋วเลยครับไม่พอแวะกลับมาใหม่นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรอติดตามรูปของพวกเรานะครับสองคนได้ใน IG ด้วยก็ขอบคุณพี่จอยอีกทีนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
แล้วก็ขอบคุณลาชาเปลนะครับผมที่ให้เรามาถ่ายรูปสวยๆนะสวยทุกมุมเลยอยากให้ทุกคน
ดีมากพี่เหมือนพร้อมขึ้น
แล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพลงนะครับของเราสองคนก็รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วมีห่มผ้าของพีแล้วก็ หลอกกันทั้งนั้นก็
โอ้โหเต็มโอเคฮะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ดีสุดปังปังไม่ไหวอุ้ยดีอ่ะหมูแน่ ไอ้น่ารักอ่ะอุ้ยไอ้บ้าไอ้เต้า โอ้ยแกเนี่ยน่ารักเนาะ ธรรมชาติมากเวอร์อ่ะ
เขาเพื่อนกันไง
ใช่เขาสนิทกัน
เขาสนิทกัน
ก็ตามธรรมดาแหละเพื่อนถ่ายรูปเล่นด้วยกัน
ใช่
ใครคิดมากใช่ไหมล่ะ ใช่เลยเพื่อนสนิทเลย อ่ะดีก็คือแตกแตนวันที่น้องลงรูป
ใช่ใช่ตอน
เราก็คือแตกแตน
จริงแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรมาใครมาถอดเสื้อตรงนี้ใครถอดเสื้อตรงนี้เอาแล้วถอดเสื้อกันแล้วเว้ยเฮ้ย
อะไร
เปล่าไม่มีอะไร ประมาณนั้นแล้วก็ได้เห็นเบื้องหลังของรูปที่น้องลงไม่ว่าจะรูปแบบ นูดขาวดำ black and white แล้วก็รูปแบบ tattoo ร็อกต่างๆรวมไปถึงแบบพี่กินที่ยืนหนาว อยู่ใส่เสื้อกันลม
แล้วก็น่ารักพีพีแบบน่ารัก
พีพีน่ารัก
แบวแบว
น่ารักโอ้ยคิดถึง billkin พีพีเนาะ
โอ้
อยากให้น้องออกมาอีกอ่ะแบบมีอะไรออกมาอีกอะไรอย่างงี้
แต่เดี๋ยวน้องจะเบนไปทางร้องเพลงแล้วถูกไหม
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวรอดูกัน
จะเป็นนาดาวมิวสิกเต็มตัวใดๆอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันไม่ว่าน้องจะมีอะไรแล้วก็จะติดตามแล้วก็ react อยู่นี่แหละจ้า ประมาณนี้ของ billkin พีพีเนาะใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกันอย่างกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ
บ๊ายบาย